แม่น้ำหนึ่งเปย์หนักจนทำพิษชีวิตนุ่นดำดงซ้ำรอยนุ๊กปายค่ะ เรียกได้ว่ากลายเป็นเรื่องราวสุดช็อกเมื่อนุ่นเนตรชนกหรือนุ่นดำดงได้ออกมาไลฟ์สดทั้งน้ำตาประกาศขอถอนตัวออกจากคณะลิเกศรรามน้ำเพชรพร้อมกับเผยถึงสาเหตุที่ทำให้เธอตัดสินใจลาออกจากความอึดอัดที่เกิดขึ้นภายในคณะนั่นเองค่ะต่อมาหลังจากที่นุ่นนั้นได้ออกมาไลฟ์สดไปแล้วทำให้กลายเป็นที่ตกอกตกใจของเหล่าแฟนคลับและแม่ยกเป็นอย่างมากซึ่งหนึ่งในแม่ยกตัวยงและเป็นพี่สาวคนสนิทของนุ่นก็ถูกโยงในประเด็นเรื่องนี้ไปด้วยค่ะหลังจากที่นุ่นออกมาตัดสินใจลาออกซึ่งหลังจากนั้นแม่น้ำหนึ่งค่ะเธอได้มีการออกมาเคลื่อนไหว เฟซบุ๊ก โดยโพสต์ข้อความค่ะบอกว่าอย่าถามเลยว่าทำไมดำดงออกนี่ก็นั่งดูไลฟ์พร้อมกับทุกคนนั่นแหละแต่สำหรับฉันอาจจะแค่น้อยใจกันไหมเดี๋ยวเขาก็ต้องได้คุยกันซึ่งหลังจากที่แม่น้ำหนึ่งโพสต์ข้อความออกไปค่ะก็มีชาวเน็ตเข้ามาทัวร์ลงเธอโดยบอกว่าเธออาจจะเป็นส่วนหนึ่งของการลาออกของนุ่นที่เกิดจากความอึดอัดเพราะว่าเธอได้มีการเปย์นุ่นจนเวอร์เกินไปเกินหน้าเกินตาคนอื่นค่ะไหนจะเงินสดล้านหนึ่งไหนจะรถป้ายแดงคันโตๆอีกด้วยอาจจะทำให้เกิดการคอมเมนต์กันเกิดขึ้นหรือเปล่าซึ่งแม่น้ำหนึ่งค่ะเธอก็ได้มีการออกมาตอบคอมเมนต์ชาวเน็ตรายดังกล่าวแบบรัวๆพร้อมชี้แจงดราม่าที่เกิดขึ้นอีกด้วยและก็มีชาวเน็ตบางคนค่ะโยงไปถึงการเปย์ของแม่น้ำหนึ่งในครั้งก่อนนั่นก็คือการเปย์ของเด็กค่ายสิงห์นั่นก็คือนุ๊กปายนั่นเองค่ะจะทำให้เกิดการดราม่ากันขึ้นซึ่งหลังจากที่เรื่องราวดังกล่าวกลายเป็นกระแสร้อนขึ้นมาในโลกออนไลน์ค่ะแม่น้ำหนึ่งก็ไม่อยู่เฉยรีบออกมาไลฟ์สดเคลียร์ดราม่าดังกล่าวทันทีค่ะ
คลิปนี้จะขอออกมาพูดเป็นคลิปสุดท้ายนะคะ เรื่องแรกเลยที่จะพูดก็คือเรื่องประเด็นของน้องนุ่นเนาะ ก็หนูอะไม่ได้มีการรู้มาก่อนว่าน้องจะออก หนูก็ฟังได้ยินในไลฟ์พร้อมกันกับทุกคนเลย น้องก็ไม่ได้มีการแบบปรึกษาหรือ พูดคุยอะไรกับเราก่อน เป็นการ คือ คือหนูก็ไม่รู้ว่า น้องคิดอะไรอยู่ แต่สำหรับหนูอะ หนูก็เคารพการตัดสินใจ เพราะตัวหนูเองอะมีคิวงานที่หนูดิวน้องเอาไว้อะประมาณ สามสิบ คิว ยี่สิบ กว่าคิว เกือบ สามสิบ คิวเลย ที่น้องจะต้องทำงานให้ และเราก็มีการเลื่อนออกไป เพราะเราเห็นว่าสภาพจิตใจน้องยังไม่โอเค แล้วก็ สำหรับหนูกับนุ่น หนูก็ยังรักและ support เขาเหมือนเดิม คือ เขาจะไปเล่นลิเกคณะไหน หนูก็ยังไปดู เขาทำงานอะไร เราก็ยังตาม support ยังจ้างงานน้อง แล้วก็งานอื่นๆที่น้องทำรีวิวสินค้า เราก็ยังตามไปซื้อตามไป support แล้วก็คณะศรรามน้ำเพชร สำหรับหนู หนูก็ยัง support ยังชอบ ยังดูอยู่ คือ หนูก็ยังรักน้องเบล หนูก็ยังรักประกิต หลายๆคนในคณะที่หนูก็ชอบและหนูก็ดูอยู่ แล้วก็ณปัจจุบันน่ะ เราก็ยังดูไลฟ์สดอยู่ ในเรื่องอื่นๆที่เราได้ดู ก็รู้สึกว่าก็สนุก ก็สนุกเหมือนกัน อืม เนาะ ในส่วนของหนู หนูขอตอบตรงนี้ แต่ สำหรับคนที่บอกว่าหนูซื้อตัวออกมาหนูยืนยันนะตรงนี้เลยว่าหนูไม่ได้ซื้อตัว และไม่มีความคิดที่จะซื้อตัว เรื่องของการที่ออกรถให้น้องเป็นการซื้อตัวน้องหรือเปล่าอันเนี้ย วันที่หนูจะออกก่อนที่หนูจะออกรถอ่ะหนูไปคุยแม้กระทั่งกับพี่ไอซ์กับน้องแบงค์เรียบร้อยว่าออกมาเพราะอะไรเพราะต้องการให้น้องพักผ่อนอย่างเต็มที่พักผ่อนอย่างเพียงพอน้องจะได้มาทำงานลิเกทุกวัน แต่เราไม่คิดว่า น้องจะออกเนาะหนูก็ไม่ได้รู้ล่วงหน้าแต่ก็เคารพการตัดสินใจเพราะว่า มันเป็นเรื่องของน้องเองอะเราไป control อะไรไม่ได้เออนะคะแล้วก็ สำหรับหนูนะคะหนูขอก็ขอพูดเรื่องของนุ่นเท่านี้ แล้วก็สำหรับคนที่ออกมาแซะหนูว่า ตอนหนูไป support นป ก็เป็นแบบนี้ หนูอยากถามว่าตอนค่ายสิงห์อะตอนหนู support นปอะหนูทำอะไร มีบางเม้นบอกว่าหนูก็เคยไปให้ของใหญ่เขาแล้วก็เขาไม่เอาหนูไม่เคยให้ของชิ้นใหญ่กับใคร หนูเคยซื้อโทรศัพท์ iPhone ให้แกปเปอร์ออมแอมและซื้อซัมซุงให้แม่เชอ แล้วบอกว่าหนูไลฟ์ด่าคนในค่ายสิงห์หนูอยากรู้ว่าหนูไลฟ์ด่าใครในค่ายสิงห์ หนูเคยไลฟ์ด่าใครในค่ายสิงห์ ไม่เคยไลฟ์ด่า หนูเคยจะจ้างเขามา งานแต่ง แต่ว่าเขามีคิวงานอยู่แล้วที่ถูกล็อกไว้แล้วหรือไม่ได้มา แล้ว เรื่อง ที่มาพูดตอนนั้นที่เป็นประเด็นของหนู เป็นประเด็นเรื่องน้องนอกับน้องอ ซึ่งมันเป็นข้อมูลที่หนูได้รับตรงมาจากน้องอ แล้วก็มีคนในหนึ่งคน confirm ว่ามันคือเรื่องจริง ส่วนตัวหนูก็ยังมีแชทอยู่หนูก็หลังจากที่หนูเห็นประเด็นเนี้ยที่คนมาเม้นกันเยอะๆอะเนาะ หนูก็ทักไปหาทั้งแม่เชอ ออมแอม แล้วก็น้องอว่า พี่ด่าใครในค่ายสิงห์หรอ พี่ไปไลฟ์พี่ไปนั่งไลฟ์ด่าใครในค่ายสิงห์หรอ หนูไปนั่งไลฟ์ด่าใครในค่ายสิงห์หรอแม่ หนูไปยื่นข้อเสนอหนูไปหนูไป ซื้อของใหญ่ให้ใครหรอ ไม่นะ แล้วหนูไม่ได้เป็นเมนหลักนุกกับปายเออพูดชื่อเลยก็ได้ หนูชอบแกปเปอร์กับออมแอมหนูชอบคู่นี้ ตั้งแต่ตอนนั้นเลย หนูชอบมาก คือแกปเปอร์ออมแอมเจนนี่ คนที่ติด อันนี้คือ รู้ไม่จริงแต่อยากพูด ก็ บางเม้นบางคน หนูก็ได้มีการ คือสำหรับหนูอะหนูพูดตรงๆนะหนูไม่อยากมานั่งฟ้องใครแล้วแม้เรื่องที่เขาพูดจะเป็นเรื่องที่ไม่จริง แต่หนูก็อธิบายไว้นะตรงนี้ในคลิปนี้เลยแล้วแต่ใครจะเข้าใจไม่เข้าใจอะไรยังไง แล้วการแล้วสำหรับหนูอะ การที่หนูเปย์หรือ support ศิลปินเยอะๆในแบบของหนูอะ มันเป็นอุปนิสัยปกติของหนู บางคนก็เม้นถามว่าญาติพี่น้องได้แบบนี้ไหมญาติพี่น้องหนูไม่มีใคร ลำบาก บอกแบบนี้ดีกว่าค่ะ ญาติพี่น้องหนูไม่มีใครลำบากนอกจากบางคนที่ทำตัวของตัวเอง สอง การ support ศิลปินหนูไม่ได้ support ศิลปินดังๆเฉพาะคนที่มีชื่อเสียงเยอะแบบนี้ คนในด่านขุนทดรู้คณะดอกไม้มิ่งเมืองลิเกคืนหนึ่งไปเล่นบ้านหนู หรือวงดนตรีไปถามได้เนาะไทยรถแห่ เอ่อ วงวาสนา วง เปา วงพี่ไปวงอะไรอีกป้าที่เรามาเล่นที่บ้านชอช้างมิวสิก ทิปหนูหลักหมื่นหลักแสนทุกครั้งค่ะ ทุกครั้งเลยเกินแสนก็มีสามแสนก็มี หนูเป็นคนที่หนูเป็นแบบนี้อยู่แล้วหนู support แบบนี้อยู่แล้วมีชื่อเสียงไม่มีชื่อเสียงหนูก็ support อย่างน้องเหมยหนูก็ support แต่หนูก็ไม่ได้เป็นกระแส ทั้งที่น้องก็ดังแต่ไม่ได้เป็นกระแสเพราะหนูก็ให้น้องหลังบ้านแล้วการที่หนูให้อะไรน้องแล้วเป็นกระแส บางอย่างหนูไม่ได้ถ่ายลงเองไม่ได้ถ่ายลงก่อนคนอื่นตัดไปลงก่อนคนอื่นถ่ายไปลงก่อน หนูด้วยซ้ำ เนาะเพราะฉะนั้นอะหนูพูดในความรู้สึกของหนูอะคือเวลาหนูชอบหนูรักใครหนูก็อยาก support ในมุมของหนู ในความรู้สึกของหนูหนู support ทุกคนรอบข้างหนู support ทุกคนใกล้ตัวหนู support คนที่หนูรักคนที่หนูชื่นชอบ หนู support ทุกคนที่ได้ร่วมงานกัน แล้วก็สำหรับหนูอ่ะหนูก็ยังรักแล้วก็ support นุ่นต่อไปไม่ว่าภายภาคหน้านุ่นจะไปทำอะไร หนูก็ถามน้องว่า หนูจะทำอะไรต่อน้องพูดกับหนูว่าหนูก็ยังไม่รู้เลยจ้ะพี่ตอนนี้ก็มีคิวงานที่เรารับค้างเอาไว้ หนูได้รับค้างเอาไว้เงี้ยหนูหนูหนูกับพี่กิ๊กก็ กำลัง ทำงานเคลียร์คิวงานไปเออหนูก็บอกว่าหนูก็บอกโอเคแบบถ้าไปเล่นลิเกคณะไหนก็บอกด้วยนะแบบไปไปรับเชิญอะไรอย่างเงี้ยเออจะได้ตามไปดูเผื่อเราว่างแล้วก็จะตามน้องไปดูไป support ในส่วนของหนูว่าหนูก็ยังรักและ support นุ่นเหมือนเดิมนะคะเพราะว่า คือ คือหลายๆคนก็กลัวว่ามีกระแสออกมาแบบนี้คนมาด่ามาว่าหนูแบบนี้หนูจะ เลิกยุ่งเลิก support ไหมหนูบอกอย่างนี้เลยว่าหนูก็ไม่เลิกอยู่แล้วเนาะเพราะว่าคือคือด่าหนูว่าหนูทั้งที่มันเป็นเงินของหนูอะหนูก็ไม่ได้ติดใจไม่ได้รู้สึกอะไรอยู่แล้วหนูเคารพการตัดสินใจนะคะหนูเคารพการตัดสินใจ ของทุกคนเลยนะคะว่าจะคิดยังไง จะออกความคิดเห็นยังไงจะแสดงความเห็นยังไงจะรู้สึกยังไงแต่วันนี้หนูขอพูดในคลิปนี้ให้จบเป็นครั้งสุดท้ายเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ แซะหนูจาก ความคิดไปเองจากการไม่มีมูลเนาะเอาคนในค่ายสิงห์มานั่งพูดเลยค่ะหนูไปด่าใครเอามาเลยเอามานั่งพูดเลย เอามาเลยว่าหนูไปเสนอของใหญ่อะไรให้ใคร หนูไปบอกว่าจะให้บ้านให้รถใคร เอามาเลยเอามาจริงๆนะเอามีหลักฐานนะเอาศิลปินมาด้วยว่าหนูบอกว่าจะให้ใคร แล้วก็ เรื่องนุ่นหนูยังรักและ support ตามดู ตาม support น้องขายอะไรตามซื้อ น้องรีวิวอะไรตามกินตามใช้ ตามน้อง แล้วก็ ศรรามน้ำเพชรหนูก็ยังดูอยู่เมื่อคืนก็ดูแต่ดูได้แป๊บเดียวเพราะว่า ฉีดยาไปก็เลยหลับนะคะในส่วนของหนูพื้นที่ของหนูหนูขอชี้แจงตรงนี้แล้วหนูก็จบไม่พูดอะไรต่อ ไม่ให้สัมภาษณ์ไม่ยุ่งไม่วุ่นวาย อ๋อแล้วก็มันจะมีเรื่องนึงเนาะคลิปเสียงเนาะที่ ที่นักข่าวโทรมาหาหนูเป็นนักข่าวที่รู้จักกันโทรมาหาหนูหนูก็เลยแบบเออคุยกับเขา แล้วเขาก็คือมันมีประโยคที่สนทนากันก่อนหน้านั้นอยู่แล้วหนูเลยหนูเลยถึงได้พูดถึงชื่อนั้นเรื่องนั้นไปคือมันมีประโยคที่นักข่าวถามหนูมาแต่เขาไม่ได้ตัดไปลง แม่ได้เห็นข่าวไหมว่า ว่าก่อนหน้านี้คณะศรรามอ่ะมีคนออกไปแล้วมีนางเอกมีมีนางเอกที่ออกไปแล้วอ่ะห้าคนหนูบอกว่าหนูไม่รู้หรอกหนูเพิ่งมารู้ตอนที่นุ่นออกแล้วหนูเห็นคนก็ตัดคลิปลงใน TikTok ว่ามีเอ่ออะไรอ่ะมีมี ดวงเก้ามีหมิวใช่ปะปะมีบูมีเนทแล้วก็เป็นนุ่นเนาะแล้วก็มีพระเอกที่ชื่ออะไรนะ นีโน่ที่เมื่อคืนที่พี่ที่ป้าดูใช่ปะเออนั่นแหละ ก็ก็หนูก็ไม่รู้หนูก็เห็นจากคลิปใน TikTok เพราะหนูไม่ได้รู้จักใครแบบ อะไรขนาดนั้นคือหนูไม่ได้แบบรู้จักความเคลื่อนไหวในคณะ ทุกคนอะไรอย่างเงี้ยเออหนูก็หนูก็เลยพูดไปไม่ใช่ว่าหนูแบบว่า พูดผางโผงผางไปเองคือมันมีบทสนทนาก่อนนั้นบทสนทนาฉบับเต็มหนูคิดว่านักข่าวเขามีเขาเก็บเอาไว้อยู่แล้วเนาะแต่เราอะพูดไปด้วยความแบบว่าเออไม่ไม่ไม่อยากให้สัมภาษณ์ไม่อยากพูดอะไรแม้ใครจะสร้างประเด็นที่พาดพิงมาที่เราหนูก็ไม่ติดนะหนูก็เฉยๆไม่เป็นไรหนูเคารพการตัดสินใจของทุกคนอยู่แล้วแบบอยากเม้นอยากอะไรก็ตามสบายเลยถ้าทำแล้วรู้สึกว่า happy มีความสุขก็ทำเลย หนูแล้วแต่เลยค่ะหนูอธิบายในส่วนของหนูเท่านี้ตามนี้ นะคะ จบนะ จบแล้ว
สำหรับเรื่องราวดราม่าที่เกิดขึ้นหลังจากสาวนุ่นค่ะออกมาประกาศลาออกจากคณะลิเกศรรามน้ำเพชรก็เรียกได้ว่ากลายเป็นที่สนอกสนใจของชาวเน็ตเป็นอย่างมากเลยทีเดียว แล้วก็มีดราม่าต่างๆตามมามากมายรวมถึงดราม่าของแม่น้ำหนึ่งนั่นเองค่ะซึ่งเธอเองก็ได้มีการออกมาเคลียร์ดราม่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วหวังว่าแฟนคลับหลายคนคงจะเข้าใจค่ะและถ้ามีเรื่องราวออกมาอัปเดตเพิ่มเติมทางเพจมาดามเม้าท์จะมาอัปเดตคุณผู้ชมได้รับชมอย่างแน่นอนค่ะ